โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะวันนี้ติดตามบรรยากาศควันหลงจากงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 21 ที่เมืองทองธานีซึ่งจบไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาตามเรื่องราวร่องรอยขององค์ความรู้ต่างๆ ที่ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้นำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันวันนี้แน่นอนที่สุดเราเรียนเชิญนะคะดรเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการและเป็นที่ปรึกษาด้านวิจัยและก็พัฒนาจากมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมาที่บูธของมิสออร์แกนิกนี่แหละมาเล่าเรื่องราวของสมุนไพรควรรู้เกี่ยวกับการสู้เบาหวานมาให้เราฟังสวัสดีค่ะพี่ต้อมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหนังสือเล่มนี้นี่เล่มที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
เล่มที่ 14
เล่มที่ 14 เน้นเรื่องของโรคเบาหวานเป็นหลัก
ค่ะ คือจริงๆแล้วเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่พี่จะใช้คำว่า
ค่ะ
สังคมอุดมน้ำตาลเบาหวานจะครองเมืองนะคะ
จริงจริง
น้ำตาลเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นเครื่องมือที่ทำให้สุขภาพเราเสียจริงๆ
อืม
เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมีมาไม่นาน แล้วก็เป็นบ่อเกิดของโรคเบาหวาน ซึ่งตามมาด้วยสารพัดโรคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่านึกว่าคนผอมๆจะไม่เป็นเบาหวาน จะเป็นแต่คนอ้วนนะคะ
ค่ะ
คนผอมๆก็เป็นเบาหวานได้ถ้าเครียด เพราะว่าความเครียดเนี่ย
ค่ะ
จะให้เราเนี่ยหลั่งน้ำตาลในกระแสเลือด ถ้าน้ำตาลในกระแสเลือดสูงๆเนี่ยอนุมูลอิสระก็เยอะนะคะ
อืม ค่ะ
ทำยังไงที่น้ำตาลไม่พุ่งจู๊ดขึ้นมาทันทีหลังการรับประทานอาหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในหนังสือเล่มนี้เราพบว่า สมุนไพรหลายชนิดที่คนโบราณใช้ลดน้ำตาลเนี่ย จะมีกลไกไปยับยั้ง อัลฟากลูโคซิเดสนะคะหรือพวก
อืม
อะไมเลสต่างๆที่ย่อยแป้งแล้วก็ย่อยน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ลดการดูดซึมของน้ำตาลแล้วก็ชะลอ
อืม
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราชะลอไม่ให้น้ำตาลสูงปรี๊ดเนี่ย เป็นกลไกที่จะทำให้ ตับเราเสื่อมน้อยลง อวัยวะต่างๆเสื่อมน้อยลง เพราะว่าการที่น้ำตาลสูงอินซูลินก็หลั่งออกมาเยอะตับอ่อนก็ทำงานมากทำงานแบบทำงานจนเหนื่อย
อืม ค่ะ
ตับอ่อนจะล้าจนกระทั่งไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เอง
ค่ะ
หรือว่าการที่เรารับประทานอาหารที่1น้ำตาลเยอะไขมันทราน นะคะพวกนี้ก็จะทำให้เราอ้วนลงพุงซึ่งตัวของไขมันเนี่ยมันจะเป็นตัวไปสร้างสารอักเสบทำให้อินซูลินซึ่งเป็นตัวเก็บน้ำตาลจากตับอ่อนเนี่ยทำงานได้ยากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
น้อยทำงานได้น้อยลงก็จะทำให้อาการต่างๆเนี่ยเป็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ยังมีโอกาสดีที่สุดคือคนที่ยังไม่เป็นเบาหวานแล้วก็ภาวะก่อนเบาหวาน
อืมค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเราจะเป็นแล้วเนี่ยเราต้องหยุดนะคะการหยุดเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ากลไกอะไรที่ทำให้ดื้อเบาหวานแล้วจะมีสมุนไพรอะไรที่เราจะมาช่วยเพราะฉะนั้นสมุนไพรจะช่วย
เออ
prime time เลยก็คือในช่วงภาวะก่อนเป็นเบาหวานนะคะระหว่างที่น้ำตาลตอนอดอาหารเนี่ย100ถึง125
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย จริงๆแล้วภายใน6ปีเนี่ยยังมีโอกาสเพราะว่าตับอ่อนไม่ได้เสียหายมาก
เออ อ๋อ
จะเป็นภาวะเบาหวานสงบงั้นเราต้องหนึ่งเนี่ยงดน้ำตาลนะคะ
อ๋อ ค่ะ
หาสมุนไพรอะไรที่ไปช่วยนะคะ
อืม
ตัวเด่นของเราก็จะมีพวกมะระขี้นกซึ่งมีหลายกลไกเรียกว่ามีกลไกแบบครบเลยตั้งแต่ไปทำหน้าที่เหมือนอินซูลินตับอ่อนไม่ต้องเหนื่อยอาจจะทำให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินสิ่งที่สำคัญที่ยาแผนปัจจุบันทำไม่ได้คือซ่อมแซมตับอ่อนมะระขี้นกก็มีกลไกตั้งแต่ไปลดการดื้ออินซูลินลดการสร้างและสะสมไขมันช่วยทำให้ไขมันสลาย
อืม ค่ะ
ตัวของมะระขี้นกเนี่ยเป็นผักอยู่แล้วถ้าเราเลือกนะคะแล้วก็เราเองเนี่ยมีการเก็บมะระขี้นกไว้หลากหลายสายพันธุ์ประมาณ20สายพันธุ์นะคะ
อ่า โอ้เหรอคะมะระขี้นกมีหลายสายพันธุ์ด้วย
เราไม่คิดว่าจะเยอะกินเป็นผักก็ได้ ถ้าเกิดตัวที่ขมน้อยเราก็กินเป็นผักแกล้ม
มันบอกพี่ต้อมทำเลยใช่ไหม
อันนี้สีขาวเนี่ย
เอ๊ะไอ้นี่มัน
สีขาวเนี่ยขมน้อย
อันนี้คือมะระขี้นกเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนมะระจีนเนาะแต่มันสีขาว
มันสีขาวนี่คือมะระขี้นกนะคะ
อ๋อ อ๋อนี่คือมะระขี้นก
ใช่ค่ะ
อ๋อมันหน้าตาเหมือนมะระจีนเลยนะ
ค่ะแต่มันคือมะระขี้นกนะคะมีพันธุ์อ้วนกับพันธุ์ยาว
อ๋อมะระขี้นก อันนี้หวานอ๋อมีพันอ้วกอันนี้ขมไหมคะ
<laughs> อันนี้ขมน้อย
อ๋อ
นะคะ
ก็เหมือนคล้ายๆมะระจีนขมน้อย
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยโอ้โห
อันนี้ก็ขมเป็นพันธุ์ที่ทางอภัยภูเบศรเอามาทำยา
ขมจัด เออแต่มันสารสำคัญต่างกันไหมคะพี่ต้อมยิ่งขมมากยิ่งมีสารสำคัญเยอะกว่าไหมคะ
เรากำลังอยู่ระหว่างการศึกษาเราเนี่ยเอา สมุนไพรที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นอาหารอยู่แล้วกับสมุนไพรที่คนอื่นจะไม่รู้ว่ามันกินได้อย่างเช่นยอดของมะขามเทศยอดของฝรั่งขี้นกนะคะ
ค่ะ โอ้
ยอดของฝรั่งขี้นกนี่เป็นอาหารเป็นชา
ยอดฝรั่งขี้นก
คุณหญิงสามารถเอามาทำเป็นชาร่วมกับผลิตภัณฑ์ของคุณหญิงได้เลยคือมีสารเคอร์ซิตินมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแล้วก็ช่วยต้านเบาหวาน
อ๋อ คือหญิงอะชอบกินฝรั่งขี้นก
แล้วก็
เอ้ยไอ้ฝรั่งอะไรนะฝรั่งไส้แดงมากฝรั่งไทยนะคะฝรั่งไทยชอบกินมากอ๋อแต่ยอดมันคือ
ไส้แดง ค่ะ ยอดมันเป็นอาหารได้นะคะจะสับใส่ลาบหรือเอาไปแบบกินสดๆเป็นผักก็ได้และประโยชน์เยอะมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ดีมากอ๋อ เมื่อก่อนเคยเคี้ยวแต่ใบ
พี่ไป3จังหวัดภาคใต้เนี่ยมีองค์ความรู้ในเรื่องของการ กินแบบอะไรที่เราแบบเอ๊ะมันเป็นกินได้เหรออะไรเงี้ยแต่พอมาค้นคว้า
เออ
เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์คืออภัยภูเบศรเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างภูมิปัญญากับวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ก็พบการศึกษาเยอะแยะเลยที่มันเป็นประโยชน์มะขามเทศแดงและอีกตัวคือตะไคร้หรือว่ากำแพงเจ็ดชั้น
กำแพงเจ็ดชั้น
ซึ่งตอนนี้มีการวิจัยเยอะมากเพราะว่ามันเป็นลดการดูดซึมของน้ำตาล
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งดีกว่าเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันเพราะว่ามีสมุนไพรหลายตัว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพักโฆษณากันนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามสมุนไพรตัวอื่นกันต่อค่ะ
ค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา